ครับ สวัสดีครับ มา test กล่อง ECU HINO JO5E กันเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ อันนี้ผม run กระแสไฟเข้ามาเขาก็จะกินอยู่ที่ประมาณ 247 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าปกติดีนะครับ กระแสเดินสวยเลย จุดตรงนี้นะครับ ผมจะวัดค่าแรงดันไฟสูงหรือชุดยกไฟสูง เขาจะมาประมาณ 130 โวลต์ 2 จุดนะครับ หรือชุด A กับ B นะครับ ก็มาเป็นปกติดีนะครับ เห็นไหมต่อมาก็จะเป็นชุดค่าแรงดันไฟหัวฉีดปลายทางก็จะมา 12 โวลต์ 2 จุดนะครับ หรือสูบ 1 สูบ 2 สูบ 3 สูบ 4 อันนี้เป็นเฟสบวกนะครับ ต่อมานะครับผมจะวัดเฟสลบนะครับ เขาก็จะมาค่าแรงดันไฟน้อยๆทั้งหมด 6 สูบนะครับ แต่เครื่องยนต์ตัวนี้เขาจะใช้อยู่แค่ 4 สูบนะครับ แต่ว่าเขาจะทำเผื่อเอาไว้ 6 สูบนะครับผมก็จะวัดรวมๆเลย ก็จะมาค่าแรงดันไฟน้อยๆเลยนะครับ เฟสลบประมาณ 1.7 โวลต์นะครับเท่าๆกัน 6 หัวเลย ก็ถือว่าเป็นปกติดีนะครับนะครับมาต่อนะครับ ผมจะวัดรวมๆเลยนะครับทั้งหมด 6 สูบหรือ 4 สูบก็จะวัดรวมๆให้ดูว่าชุดเฟสลบทำงานเป็นปกติดีไหมนะครับโดยการผมจะ trace โดยการคลิกตัว MOSFET ทั้งหมด 6 ตัวเลยนะครับ คลิกให้ดูเลยแล้วให้เราดูการทำงานของหลอดไฟ LED นะครับทั้งหมด 6 หัวนะครับก็จะกระพริบเตือนตามที่ผมคลิกนะครับมาดูสูบแรกนะครับ สูบ1นะครับเห็นไหมไฟ on เป็นปกติสูบ2ก็ on สูบ3ก็ on เป็นปกตินะครับสูบ4ก็ on เป็นปกติดีสูบ5และสูบ6นะครับอันนี้เป็นการ test แบบละเอียดเลยนะครับ ครับมาต่อนะครับ อันนี้ผมจะ test เจาะจงชุด MOSFET สูบ3ให้ดูที่เราแจ้งมาว่าสูบ3มีปัญหาใช่ไหมนะครับ อันนี้ผมจะป้อนสัญญาณจากเครื่อง generator เข้ามานะครับ เจาะจงเฉพาะ MOSFET สูบ3นะครับที่เราแจ้งมาที่มีปัญหาที่รถนะครับ อันนี้เป็นการ test ละเอียดให้ดูเลยนะครับ test ตัว MOSFET สูบ3ให้ดูนะครับ ให้สังเกตหลอดไฟ LED นะครับผมจะปรับลดความถี่จากเครื่อง generator เข้ามานะครับ ให้สังเกตจังหวะดวงไฟ LED นะครับ ก็ถือว่า MOSFET ทำงานเป็นปกตินะครับ เห็นไหม นะครับ เรา ไปไล่จุดอื่นได้เลยนะครับ เช็คให้ละเอียดดีๆอีกทีหนึ่งนะครับ กล่อง ECU ไม่เสียนะครับ เป็นการ test run เจาะจงเฉพาะสูบที่เราแจ้งมาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปกติดีนะครับ สวัสดีครับ